แต่มันก็อยาก
อ่า
อยาก
อยากอะไรครับพี่
อยากโดนเป็นเจ้าของ
มันมีคำว่าอยากอยู่ในเพลงด้วยครับ
อยู่ดีบอกอยากเนี่ยอยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
เออเออ
เงาเงาคนเดียวลำพัง
เออ
ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง
No อันน่าคืออยาก อีกอย่างหนึ่ง
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง ท้องฟ้ามันครึ้ม
พอ
ครับ ไม่ใช่หรอกครับพี่
ไม่ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอีกอย่าง
อยากโดนไม่ใช่
มีเพลงเหนื่อยใจเหลือเกินอะไรด้วย อ๋ออีกอย่างเหรอ อยากโดนเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
และคอยให้ความรัก
จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
เป็นคน
เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน
นี้
สามอย่างก็ยังไม่ใช่เราตามพี่ปุ๊กอะฮะพี่ ครับงานยากชอบเรียกเรามา ไม่เคยมาง่ายๆกันเลยนะคะค่ะ
ใหม่เริ่มท้อใช่ไหม
ท้อแล้วสิคะพี่ขา7 เพลงผ่านไปค่ะไม่ได้ร้องคู่กันแล้วค่ะ25 ปีผ่านไปเรื่อยๆ7 เพลงผ่านไป
ใหม่
ครับผม
ใหม่
ครับ
ใหม่
พี่เบิร์ดเริ่มจำใหม่ไม่ได้แล้ว7 เพลงผ่านไป พี่เบิร์ดเริ่มจำใหม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม
ใหม่
เสื้อ สาวส่งหัวเสื้อเผยผิวแล้วนะคะเผยผิว
ขาดลงมา
ครับ
ใหม่
ครับ
มีชื่อใหม่อยู่ในเพลงด้วย
โอ้ โปรดเถอะค่ะโปรดเถิดดวงใจ ไม่อยากเชื่อแล้วไม่อยากเชื่อเลยค่ะเพราะมันไม่เคยมีเพลงมีคำว่าใหม่อยู่ในเพลงเลยพี่
อยาก
อ้าว
ฟัน
อันนี้หนังย้อนยุคจริงๆแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ต้องเอาดาบมาแล้วเนี่ย ไม่อยากจะฟันใหม่ผิดมีก่อนถ้าจะฟันใหม่คิดไม่ผิดเอ๊ะยังไง
อยากจะฟันไม่ผิดมี
ยังไงครับพี่เบิร์ตยังไงครับ ช่วยอธิบาย
อยากจะฟันใหม่
เหงื่อแตกหมดแล้วที่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเต้นเลยนะ เหงื่อแตก เพลงอะไรครับพี่เบิร์ตเพลงอะไรเนี่ยมีทุกคำอยู่ในนี้ ยากนะคุณผู้ชม
พี่จำได้แล้ว
จำได้แล้วใช่ไหมครับมีทุกคำ
มีทุกคำ
มีทุกคำ
มีทุกคำที่พี่พูดมา
ขอฟังด้วย
โอ้
จะบอกกันก่อน เพลงนี้ที่เราตั้งใจ มอบให้แฟนๆของเราร่วมร้องไปด้วยกันครับ
ให้ทุกคน ให้ทุกคนบนโลกใบนี้เลย
ก่อนเคยเชื่อใน ลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดี มันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปทำฟ้า บินไปให้สูงที่สุด ยังจะคิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้า ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ไฟและฟ้า ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
และแล้วไม่ได้ร้องเพลงพวกพี่สักทีนะคะ
ครับผม
แต่คิดว่าเพลงเดียวไม่น่าพอ จะขออนุญาต